อันนี้เป็นภายในถ้ำเบอร์สิบเอ็ดนะครับหลังจากเดินขึ้นบันไดมา ก็จะเจอนี่นะฮะแหมเป็นเหมือนคอนโดเลยนะครับ สามชั้นนะฮะ ในชั้นล่างหนึ่งนะครับสองสาม เหมือนคอนโดใหญ่ใหญ่มากนะใหญ่จนกระทั่งถ่าย ไม่ไม่ได้หมดนะครับ ข้างบนก็เป็นห้องหับเป็นอะไรเดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะฮะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนมานี่ก่อน จะพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นอ่างเป็นบ่อน้ำ ไม่รู้ว่าน้ำมาจากธรรมชาติหรือเปล่านะครับนี่ขึ้นมาจากพื้นปกตินะฮะ ขึ้นมาจากพื้นที่เขาเจาะเนี่ย นี่เขาขุดถ้ำเข้ามานะครับขุดเข้ามาจากด้านหน้าเห็นไหมฮะเห็นรอยถ้ำด้านบนไหมฮะ เขาขุดเจาะลงมานะครับจนกระทั่งเป็นลานกว้างแล้วตรงนี้ยกขึ้นขึ้นมาหนึ่งชั้นนะฮะ ขึ้นมาหนึ่งชั้นแล้วก็มีบ่อน้ำครับ ในบ่อน้ำเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะฮะน้ำธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่าน้ำตักมาใส่แต่ก็มีน้ำอยู่ตอนนี้เขาทำตะแกรงปิดไว้ฮะกลัวพวกเอา ขยะทิ้งลงไป ไหนใครเปิดตะแกรงที่ จะได้ดูน้ำว่ามีไหม มีน้ำไหม มีน้ำฮะ ไม่ลึกไม่ลึก
มีท่อด้วย
ไม่ลึก
ท่อด้วยจ้ะ
มีน้ำไม่ลึกฮะ
ท่อหรือไม้ไผ่
มีน้ำด้วยเอาไว้ตักใช้
หรือไม้ไผ่
ข้างในที่เป็นข้างในที่เป็นแท้งน้ำใหญ่พอสมควร
โอ้ยยาวไปนู่นเลย
กว้างยาวฮะใหญ่พอสมควรกว้างยาว
นู่นเห็นไหม
เต็มคงเต็มพื้นที่ตรงนี้ เพียงพอสำหรับใช้งานเยอะ บันไดไปนะครับ ไปชั้นสอง ชั้นล่างนี่ก็ก็มีนิดหน่อยนะเดี๋ยวลองดูมีอะไรตรงนี้เป็นเป็นห้องที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นพระประธาน มีพระประธานอยู่นะครับ มีพระประธานอยู่ แล้วโน้นก็จะน่าจะน่าจะเป็นห้องที่อยู่อาศัยนะครับ ก็เป็นสามชั้นจริงแต่สามชั้นตื้นๆนะครับพอเข้ามาข้างในจะตื้นๆหน่อย ขึ้นไปดูชั้นสอง อันนี้มีเทพนะฮะ เอ่อเป็นพระโพธิสัตว์ไงไม่ทราบมีสีแขน เทวดาเขาแกะเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นห้องโชว์ห้องห้องแสดงนะโอ้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าข้างล่างอีกพระประธาน ใหญ่กว่าข้างล่างอีก นะฮะ พระพุทธรูปใหญ่กว่าข้างล่างอีก นี่ก็มีห้องนี้นะฮะ นี่ก็คงจะเป็นห้อง ห้องอยู่อาศัยได้เอามีมีพระประธานอยู่ข้างหลังข้างในด้วย ในนี้ก็สวดมนต์กันได้ด้วย มีมีช่องหน้าต่างด้วยนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะฮะพระพุทธรูปองค์ใหญ่เหมือนกันด้านนู้น งดงามฮะ ริมสุดนี้ก็มีพระพุทธรูปเหมือนกัน องค์นี้งดงามมาก คล้ายของประเทศไทยมากเลยครับ ในเป็นโถงใหญ่เลยนะฮะทำด้านข้างนี่ครับเป็นพระโพธิสัตว์ ลึกลงมานิดนึงนะฮะต้องเดินลงไปหน่อยนึง มีบัลลังก์บัวหงาย ขึ้นมาชั้นสามนะฮะชั้นสามเนี่ยเขาทำเป็นห้องโถงใหญ่ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะครับว่าห้องโถงเขาใหญ่แค่ไหน อันนี้เขาทำเข้าไปลึกเข้าไปถึงสี่ห้อง นะฮะดูดูจำนวนเสานะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้องฮะ ลึกเข้าไปนี่เพื่อเพื่อไว้ทำใช้ใช้เป็นห้องสวดมนต์ก็ได้ นะครับ ยาวไปตลอดทางเลยนะฮะตั้งแต่ฝั่งนู้น ไปยันฝั่งนู้นเลยนั่นก็ทั้งหมดเจ็ดกี่เสาเดี๋ยวดูนับดูหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเสา แปดเสาโอ้ตรงนี้ห้องโถงใหญ่มาก ถือว่าใหญ่มาก นี่ดูดิ นะครับบนถนนอันนี้คือถ้ำเบอร์สิบสองครับ อันนี้เป็นถ้ำพุทธถ้ำสุดท้ายนะครับ ต่อไปจะเป็นถ้ำฮินดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูถ้ำถ้ำพุทธเบอร์สุดท้ายนี้เขามี มีปิดมีมีกำแพงปิดหน้าถ้ำด้วยนะครับด้านหน้าแล้วเขาเจาะผนังถ้ำเข้าไปนะฮะ มีกำแพงปิดด้านหน้าด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปจะเห็นรอยคัดของของหินนะฮะนี่เขาคัดหินลงมาเป็นเส้นตรงนะครับ ทำเป็นเป็นห้องเป็นหับนะฮะ นี่ก็เป็นเหมือนคอนโดเลยนะครับสามชั้น สามชั้นนะฮะ นี่มินี่ก็เหมือนกัน เห็นไหมฮะมีรอยรอยคัดหินลงมา นี่ฮะ ตรงนี้เป็นกำแพงด้านหน้านะครับเป็นประตูหน้า เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรกัน ด้านหน้าทางด้านขวามือนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำเหมือนกันนะครับ ผมไม่พาขึ้นไปดูนะเดี๋ยวจะไปดูตรงนี้แทน อันนี้ตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยเขาเจาะเฉพาะถ้ำเบอร์สิบสองเนี่ยเขาเจาะกว้างใหญ่นะครับ ตั้งแต่ชั้นแรก ตั้งแต่ชั้นแรกนี่นะฮะโอ้โหนี่กว้างใหญ่เป็นเป็นโถงกว้างเลยนะครับ ทั้งหมดกี่เสาวะเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเสา ลึกเข้าไปกี่ชั้นหนึ่ง ลึกเข้าไปหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกห้องจนถึงพระประธาน หกห้อง จนถึงพระประธานด้านใน นะฮะ ด้านข้างก็จะมีพระพุทธรูป นะอยู่ตามผนังถ้ำ แต่เสาที่นี่เขาทำไม่วิลิศมาหรามากนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่เดี๋ยวจะพาขึ้นชั้นสองนะครับ ด้านในตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปอยู่นะฮะแกะไปเต็มไปหมด ชั้นสองค่อนข้างมืดนะมองไม่เห็นนะครับ ขึ้นไปดูชั้นสอง ด้านนี้ก็เป็น ห้องโชว์พระพุทธรูปนะครับเอามาดูนี่มาดู มีพระพุทธรูปแกะเอาไว้นะฮะ นี่ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เป็นพระโพธิสัตว์ นี่ก็มีดอกบัวอยู่ตรงกลาง เพดานนะครับเพดาน เออบน ขึ้นชั้นสองนะครับ ชั้นสอง ชั้นสองนี่ก็เป็นโถง เป็นโถงใหญ่ มองจากด้านหน้าเข้ามาเราก็ยังมองไม่เห็นนะครับว่าเป็นอะไร เออ เขาไม่ได้เปิดผนังไว้ตลอดนะครับเปิดไว้แค่สามห้องเท่านั้น เข้าไปข้างในอ่าเขาเป็นห้องใหญ่ฮะ มีพระโพธิสัตว์ ตรงนี้นะครับด้านข้างทั้งสองข้าง แล้วก็ข้างในก็เป็นพระประธานเขาปิด ประตูไว้ด้วย เป็นโถงใหญ่ฮะโถงใหญ่ โถงใหญ่ตรงนี้ สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเสาเหมือนกันนะครับ ลึกเข้าไปนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ห้าหกห้องฮะจนถึง ถึงพระประธานหกห้อง ใหญ่โต ไม่มาไม่รู้นะครับ สาม สำหรับวิหารแห่งนี้นะครับ ทำเหมือนคอนโดเลย ตรงนี้เป็นที่น่าจะตั้งพระพุทธรูปนะครับแต่ตอนนี้หายไปแล้ว เป็นที่ตั้งพระพุทธรูปเป็นที่ตั้งพุทธรูป ไม่ใช่พระพุทธรูปแกะนะ หายไปแล้ว นี่ฮะโอ้โหตรงนี้ทำทำเป็นโถงใหญ่ โอ้โห ดูนะฮะด้านนี้ทั้งหมดแปดเสา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเสา ลึกเข้าไปถึง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้องหกห้องจนถึงพระประธาน นะมองดูนะครับดูจากมุมนี้เราเห็นชัด ดูนะฮะเห็นไปกี่ห้องกี่ห้อง ชัดเลยนะฮะด้านนี้ก็เหมือนกัน ห้องที่ น่าชมที่สุดนะครับนอกจากกว้างใหญ่แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ทุกๆทุกๆฝาผนังเลย อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์นะฮะ เจ็ดพระองค์ แล้วก็ อันนี้เป็นนางนางฟ้านางเทพอัปสร นี่ก็เป็นนางเหมือนกันนะครับด้านนี้ก็เป็นพุทธรูปนี่แสดงปางประแทงแสดงปฐมเทศนา เจ็ดพระองค์หกพระองค์อ๋อเจ็ดพระองค์ครับเหมือนกัน เหมือนกันเนี่ยฮะที่นี่เขานอกจากกว้างใหญ่แล้วก็มีพระพุทธรูปมากมายนะฮะหลาย หลายด้านทุกทุกชั้นทุกซุ้มเลย มีพุทธรูปหมดเลย ทุกซุ้มประตูทุกห้องทุกฝา จัดว่าทำได้งดงามฮะกว้างใหญ่ทางสำหรับถ้ำอันนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ชมมาตั้งแต่ถ้ำเบอร์หนึ่งเนี่ยพอมาถึงตรงนี้จะร้องโอ้โห เพราะว่ายิ่งใหญ่ที่สุด